ครับก็ทริปนี้นะครับ เอาเลิกเอาชัยนะครับไหว้แม่ย่านาง จุดประทัด อันนี้ก็ เป็นวัฒนธรรมของชาวเรือนะครับ ออกแล้วครับเรือช.เทพวารินทร์นะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวไปดูไปติดตามกันว่าเราจะไป ไม้ไหน จะมีผลงานอะไรมาฝากเพื่อนๆชมกัน แต่ที่สำคัญ YESLURES V2 KOOGTEN V2 ครับ KOOGTEN V2 แบรนด์ YESLURES ฝากไว้ด้วยครับ ลุยครับ
เอาชุดที่ไปไหว้ร้องไห้ ฝูงนกเต็มเลยนะครับบินตามเรือมา เพื่อมาโฉบลูกปลานะครับแต่ไม่รู้ว่า มันคือลูกปลาอะไรที่ฝูงนกเหล่านี้กำลังตามมาโฉบนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึง เกาะสีชังนะครับท้องฟ้าจะมืดไปนิดนึงจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้ามองอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นเกาะสีชังนะครับ ไม่รู้นะครับว่าปลาอะไรแต่รู้ว่ามันกินซาบิกิครับ
เฮ้ยตกลงเอาไม่ขึ้นดิท่า
ต้องขับต้องเรื่อยๆแล้วไหลจะขาด จะขาด
โอ้ยเอาไม่ขึ้นเลย
ฝั่งนู้นมันย้อนแสงต้องฝั่งนี้ อะไรเอ่ย
ต้องยังไงต้องยังไง
ลุงผมอย่าเอาเบ็ดเข้านะ
ไม่ได้ผมปรับไปแล้วผมปรับไปให้แล้ว
เดี๋ยว โอ้
ออกเรื่อยๆยังคงออกอยู่ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับมาซัดซาบิกิ
โอ้
คัน micro jigging ครับนี่
คันคนเทพ
ลอกไดว่านะแหมอุ้ยเรียกชื่อลอกตัวเองถูกโคตรภูมิใจเลย
ไม่ขึ้นจริงๆไง
อยากเห็นหัวเลย
ที่จะช็อตเลย
ใกล้แล้ว
โอ้เดินใหญ่เลย
ผมมันลุ้นผมต่อสายหน้า ผมลุ้นไปเยอะเลยแหละ ผมลุ้นใส่หน้าผมนี่แหละ แล้วประเด็นอ่ะไอตัวเกี่ยวตัวเล็กด้วยพี่นึกเอาไว้ตรงกิฟต์มาตัวนิดเดียวเองอ่ะ
ออกหนึ่ง หมดแล้ว
อะ
เนี่ยหมดแล้วคนเนี้ยหมดแล้ว
หมดแล้ว
คนอัดกันหมดแล้ว
นี่คือคำสั่งบอกให้ขึ้นแล้ว มึงรู้ไหมเนี่ยว่าใครเยอะมึงอยู่เนี่ย มึงไม่เช็คฟรีเลยค่ะเอ้ย ถ้าตามึงบอดอีกนะมึงโดนแน่ตัวเนี้ย
ตัวถ่ายไม่ได้
กิฟเล็กด้วยไม่ใช่หรอ
เราต้องเล่นเบรกหวาน โอ้ย10 นาทีแล้วเว้ย
ไม่ใช่เสือ
โอ้ โหออกอีกแล้ว
กดที่หายเลย
ไม่ได้สร้อยแต่สร้อยมันกองเดียวก็หมดแล้ว
อุ้ย
ผ่านแล้ว
เอา
ขาด
ขาดตัวเบ็ด โอ้ ครับยามค่ำคืนครับ
เลยอ่ะเจอแน่เลย
กับพี่ไอซ์ไม่รู้ปลาอะไร
มีสองอีกแล้ว
นั่งเมอๆอยู่ดีๆโดนน้องหลอกมาให้จิก ปลาเสือกแดกซะงั้น
ไม่
<laughs> ดูเดี๋ยวให้จิกนำร่องว่าดูว่ามีปลาหรือเปล่าดูไปเอาปลาขึ้นมาอีก ภาพอาจจะมืดไปนิดนะครับเพราะว่าเราต้องปิดไฟในการตกปลา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ปลาเล็ก
ยกได้ เก๋า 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 มันมีเก๋า นี่ครับสุดยอดครับสมหน้าพี่ไอ้มือบังหน้าโอเคครับ
มือบังหน้ามึงถ่ายกล้องถ่ายปลาไม่ถ่ายหน้ากู
มือ <laughs> อันนั้นมันอัดวิดีโออยู่
นี่ โปเต้ โปเต้โปเต้ นี่โปเต้ ยืน
ไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่ไอ้เหี้ยแม่งชอบแดกขันไม่มีสลิง
นี่
มาแล้วโย
เล่นไปเรื่อยๆพี่เล่นไปอย่าหย่อนพอ ปลาอะไรครับ
หน้าดินอ่ะ มาหน้าดิน
บ้านต้องไม่กล่าว
ไม่กดแล้วเหรอ
เอาโอ้ยหนู
อุ้ยนี่ไง
มาแล้ว โอ้โห
มาแล้วครับอังเกย เป็นยังไงบ้างครับ
ปวดแขนครับ
นี่หน้าไม่โลกครับหน้า โอ้ยิ้มหน่อยดีปลากินมีความสุข
ความสุข
อังเกย
เต้นอยู่ หน้าดินหน้าดิน ผมใส่หน้าดินอยู่แล้ว มาแล้ว
อุ้ยอังเกยใหญ่
ไปเลย
ไม่ต้องรีบ
เอาละครับเช้านี้โปเต้
หนักครับหนักครับโปเต้อังเกยใหญ่ครับเอาลูกก่อนให้มันสั้น ระวังข้างหลัง
เอาละครับโปเต้
โอ้ย เอาปากคันปลดฟรีปูนไว้ ต้องเก็บคันพ่อคันจิ๊กอะไอ้ปล่อยสายไว้เมื่อกี้
กำลังจะไปขี้เลย
โอ้น้องมันหมานมุมนี้จริง
เต้นครับ คุณเต้นครับ ใครบอกมดดำตกปลาตัวใหญ่ไม่เป็นฝากบอกทางบ้านด้วยนะครับ
<laughs> สวยงาม
ขอบคุณครับ
โอ้ยไอ้ดิกระดอ โอ้ยน้ำกระเด็นโอเคหลุดแล้วอ่ะ น่าจะไอ้ก่อ <laughs> แต่ก็ตีจริง กินฟรีแน่เลย อินทรีย์ก็
สวย หลบได้เรื่อยๆ ระวัง
โอ้ยเดี๋ยว มีเกี่ยว แต่ไอ้นี่เหรอไอ้
ใช่ครับ โอ้
อ๋อขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ
speed เลยพี่
ฮะ
speed เร็วทะลุนรกอ่ะ
โอ้ยเร็วต่อ เดี๋ยวมันไม่ลากเลย
ลุงหยกต้องเล่นคันแดง คันนู้นน่ะ มันยังอ่อนพอหน่อยนึง หลุดแล้วครับ
ไม่น่า มันไม่ได้ action เลย
<laughs> มาแล้ว
แล้วมาเร็ว มาเร็ว ข้างบ้าน
ข้างปานครับ
ใหญ่แจ๋มาเลย
ยกได้พ่อยกเลย ระวังลูก โอ้ยเก๋า
เฮ้ยเก๋าเว้ย เฮ้ยเก๋าเว้ย มายังไง
ปลาจาน
อากับข้าว
มาจับข้าว
มาแล้วครับ เอาอะไรนะครับ ขอสับปลา ฝั่งนี้ไม่เห็นมีนี่พี่ไอ้เอามาแล้วพี่อ พี่ไอ้เอามาแล้ว โอ้โห นี่ครับ พี่ไก่กำลังเย่อปลาอยู่นะครับไม่รู้ว่าปลาอะไร โอ้โหดูดิ ยังไม่ได้เห็นตัวเลยรู้แล้วปลาอะไร <laughs> ถงล่ม <laughs> โอ้ยนั่นหางกระโดงไปเลย ระวังครับใต้ท้อง
หลบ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 
หลบแล้วหลบแล้ว ระวัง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 คันนี้พี่
เก็บไว้ก่อน
เก็บสายก่อนเก็บสาย โอ้โห
เห็นตัวแล้ว
ไหน
เอาแงเลย
โอ้ย โอ้แค่เห็นเงาในน้ำอินทรีครับอินทรีครับตัวใหญ่
โอ้2 โลเอง
<laughs>
เด็กๆตัวเด็กๆตัวเด็ก
ไปนู้นเลยพี่
ๆกำลังเปรี้ยวเลย ดูสายมันเยอะเนี่ยเก็บคันนี้ก่อนดิ
โตเกียว สวยพี่
ตรงมาขวา
ไหนว่าติดตัวหน้า สวยงามครับ
โอ้ไม่มีหลุดแล้วติด2 ตัว
นี่
ทำเป็นเหมือนกัน
สุดยอดครับผลงานจากไตไก่
โอ้โหฟอร์มมันดีครับน้องโปเต้ เล่นไปเรื่อยๆดูจังหวะไอ้เนี่ย ออกมาออกไป
หมายแรกแดกเลย
โอ้ไม่อยู่ตรงนี้ พี่มาครับฝากถือ ไม่ต้องยกให้ปากมันลอยนะพยายามเลี้ยงอย่าให้ปากมันสะบัด
โอ้ตัวใหญ่เฮ้ย เฮ้ยเรามาถ่ายเลย
บอกแล้วมึงจะเอาทั้งปลาใหญ่ปลารวมใช่ไหม
โอ้ โอ้โห กดวิดีโอไว้ป่ะ
กดพี่
เป็นไงบ้างครับ ยอดครับไม้แรกเลยครับ
เล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ตีกันวะ
เรื่อยๆพวกดำ
ครับ หายถึงแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง
แน่นอนจริงๆจับหางปลา
โอเต้ครับ
แล้วก็ไอ้นี่กล้อง
นี่ครับจ๊ะเอ๋นี่ครับ
ก็หันกล้องอีก โอเต้ครับ นี่
จัดไปครับขอบคุณครับจากอินซี โอ้ย ครับพี่ไอ พี่ไก่อินซีครับพี่ไอ แสงสวยเป็นทางมากับน้ำ
เนี่ย
เหยื่อKOOGTEN
สอง
V2 ทำงานอีกแล้วครับผม KOOGTEN V2 ทำงานอีกแล้วครับ
เฮ้ยระวัง
ขอเลยครับ ขอ มองหันซ้ายนิดนึงครับ Love Me Love My Fishing by KOOGTEN โดยช่อง ICESTAR KOOGTEN ครับ KOOGTEN มาแล้วอินทรีใหญ่ครับอินทรีใหญ่ ไปขวาหน่อยครับไปขวาหน่อยครับ ขวาหน่อยครับ ขวาหน่อยครับพี่ไอ้ระวังหัว
ขวาเลยครับสีใหญ่สีใหญ่
เฮ้ย อยู่แล้วครับสุดยอด ยายระวังตก ว้าย ฮู้
อ้าว
นะครับ คล่องใจมานานครับพี่ไอซ์เราปลดล็อกไปแล้วอินซีตัวนี้เช้านี้พี่โอครับ สู้ๆ เอารูปด้วยปะ นี่ครับชมหน้าพี่ไอซ์ยิ้มหน่อยครับ
แป๊บนึง
อันนี้วีโออยู่วีโออยู่ นี่ แทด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 เอาเพลงขึ้น Test KOOGTEN V2 by พี่ไอซ์
โน่น ตัวใหญ่วิ่งเร็วกว่า บรรยากาศตอนนี้นะครับตั้งแต่ตี 3:30ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่าเมตรหนึ่งเมตรครึ่ง ขนาดเรือใหญ่ๆอย่างนี้ยังสะเทือนเลยครับเนี่ย ขาวทุกลูกขวาทุกงอกครับ มาเป็นเดิงเดิงเดิง
ถืออยู่แดกคามือปะเนี่ย
โน่นโน่นโอ้โห ใหญ่ๆ
ดูครับ ไม้นี้จะเป็นยังไงครับ KOOGTEN V2 เหน็บ3ทางที่หางเล็กน้อยนะครับเพื่อความมั่นใจ หรือถ้าใครกลัวติดกองติดอะไรก็ไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าอยากได้ตัวก็แนะนำให้มีไว้ก็ดีครับ พูดอะไรก็ดีไปหมดตกปลาได้ <laughs> คืนไปแก้ว ดูคืนดิครับโอ้โห
มองไม่ออกแล้ว
จริงๆอ่ะเนี่ยแม่งต่อไลท์ได้เลยแต่ผมทำไม่เป็นไง ถ้ามีเน็ตอ่ะ ดูจังหวะการ casting นะครับ KOOGTEN V2
แท็กซี่
พี่ไอ้ครับตอนนี้เราอยู่หมายไหนกันครับพี่ เขาเรียกหมายอะไร
หลวงพ่อ
แนวท่อ
หน้าประจวบ
หน้าประจวบนะครับ
หน้าประจวบระยอง
แต่ยังมองไม่เห็นเลยว่าประจวบอยู่ฝั่งไหน
ย้ายหมายไม่ได้นะตอนนี้ คลื่นใหญ่ทำงานลำบาก
มาดูว่าไม้นี้จะเป็นยังไงครับ อันนี้สายที่ใช้ P อะไรครับพี่ไอ้
P2
P2
ของแอร์คาเคนรัวแฟคทอรี่
อ๋อของทาเคนรัวแฟคทอรี่นะครับน่าจะถูกนะพูดถูกนะ <laughs> จิ๊ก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  ทำไมนี้ไม่กินปิดแล้วนะ
คราวนี้เราเรียวโกะไปเกม P
เรียวโกะเกียร์เกมนะครับ
เหี้ยวะ1 P12
ครับ
ลอกไดว่า
ลอกได้ว่า
ของพ่อ
ได้ว่าของพ่อครับ
ของอ้วนดำ
ของพ่อพี่ไอซ์แต่อ้วนดำยึดมาเป็นของอ้วนดำเรียบร้อย โอ้โหอยู่ครับอยู่ครับโอ้ย เหี้ยโอ้พี่ไอซ์
สวยเวอร์
โอ้
ไม่รอด
โหจบเวอร์ โอ้กำลังมาหล่อๆเลยอะไรถ่ายอยู่ถ่ายอยู่แบบเยอะ
เหี้ย
โอ้หลุดอีกแล้ว
เบ็ดก็คมนะ
ถ่ายไปหลุดไปถ่ายไปหลุดไป โอ้ นี่ครับผมหน้าเจ้าของรอกตัวสีแดงเมื่อกี้นะครับที่อ้วนดำยึดมาเป็นของอ้วนดำแล้ว มาดูกันต่อครับ การ casting เมื่อกี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามครับ โอ้ เจ็บใจเจ็บใจ ปิดกันนะ
เออ
ทำไมจ๊ะ พี่โอ
เหน็บเหน็บเหน็บเลยแล้วตะขอมา
พี่โอ
เหน็บเลยเหน็บกันเหล็กอะ
อ๋อ
ดาวกงก็ได้ เออ ตะขอนู่นน่ะ
แป๊บ
เดี๋ยวเหน็บไปเหน็บไปเลย
คนตีนะ <laughs> ผมปิดกล้องไอ้เหี้ยแม่งแตก
มีน้อย เอาดิถึงแล้ว
ถึงครับ
อ้อมสายทำไมล่ะ โอ้ยมันดำไม่ลงไปวะ นี่ เออส่งไปพี่
ปลาตัวแรกที่ผมเกี่ยวผมจะบอกให้ไม่เคยเกี่ยวปลา
ตัวเล็กก็นับครับ V2
ลงไปเลยไปขึ้นตรงนี้คอนพีขึ้นไม่ไหว โอ้ยเดี๋ยว เกี่ยวตัวเกี่ยวปลาไม่โดนป่ะ
เกี่ยวปลาไม่โดนมากกว่า
ติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ทันแล้วผมเกี่ยวแล้ว กินสิ
ยอด
กิน จ้า
วิ่งเข้าฝั่งแล้วครับ
รู้ปลาอะไรไม่ขึ้นมากินด้วย แม่งโดดขึ้นมางับไอ้หลังมีเรือใหญ่มาป่ะ โยงหน้าไม่ออก
โล่งโล่ง
ฮะ อะไร
บรรยากาศหลังขึ้นเรือ ครับ คนที่หน้าใสๆคือคนมาตรงฝั่งนะครับ <laughs> ถ้าหน้าค้ำๆหน่อยก็คือจะเพิ่งมาขึ้นมาจากเรือ
หน้าไม่ดำๆหน้า
<laughs>
เนี่ย
ไปไหน ไปนู่นเกะกะเขา วัยรุ่นเขาก็คุยกัน อ้าวพี่ไก่ครับ Happy birthday to you Happy birthday to you
ดับหมดแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้
อ๋อ
ครับ
ผู้เฒ่า
<laughs>
มีความสุขนะไก่
ครับ
พี่ขอบคุณมาก
มีความสุขมีความสุข
ครับ
ไม่มีอะไรจะเลี้ยงเดี๋ยวพาไปเลี้ยงกันแล้วกัน
<laughs> เออ
นำพูดปิดคลิปด้วย
ครับ
ถ่ายรูปคู่ลุงหยงกับป้า
พี่แอมถ่ายพี่ไอ้ถ่ายอ่ะพี่อาร์ตอ่ะพี่ไอ้เอามาอ่ะ
โอ้ยหน้าเหมือนใครวะเนี่ย
ถ้าไปอยู่กับตาเลยลูก